สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พบกับสายล่าคือเก่าผมยามมื้อแลงครับผมเลิกงานมาก็มีข่าวดีครับผม พอดีเพิ่นส่งมาถึงครับผม เดี๋ยวมาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันครับผม ก็เป็นของขวัญจาก FC ทุกคนนะครับผมเพราะว่าถ้าบ่มี FC ทุกท่านก็ บ่มีวันนี้หรอกครับพี่น้องบ่มีวันได้รับโล่ตัวนี้หรอกครับผม เป็น โล่ YouTube ครับพี่น้องเดี๋ยว มาแกะให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม เพิ่นส่งมาถึงเพิ่งถึงวันนี้ครับผม เดี๋ยว ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับพี่น้องขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับผม นี่ครับพี่น้อง เพิ่งมาฮอดครับผมมาประมาณตอนบ่ายครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมที่ว่า เป็นกำลังใจให้สายล่าครับผมวันนี้100,000 sub แล้วครับผมพี่น้อง วันนี้ต้องฉลองเหล้าขาวสักหนึ่งขวดเด้พี่น้อง <laughs> นี่ครับผม โล100,000 subscribe ครับพี่น้องดีใจครับผมคนเฮ็ด YouTube ก็ต้อง ประมาณนี้นะพี่น้องโอเคครับ ส่วนท่านไหนที่เฮ็ด YouTube อยู่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนครับผม วันนี้สายล่าได้100,000 sub ครับผม ว่าจะทาง Shorts หรือว่าทางวิดีโอยาวก็ดีครับผมพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับผม บ่มี พี่น้องกะบ่มีวันนี้ดอกครับผม โอเคครับพี่น้องแล้วเจอกันใหม่ครับผม วันนี้ก็เฮ็ดงานครับผม บ่ค่อยได้ออกล่าแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิหาคลิปล่าไปให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมโอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับพี่น้องขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนครับผม ได้โหลดได้ครับพี่น้อง100,000 sub ผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผมจากใจเลยครับพี่น้องจากใจสายล่าเลยครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับ